นี่กระรอกนะครับ กระรอกมากิ๋นนั่น
อ๋อ มีกระรอกตวยละฮะ
กระรอกก็มากิ๋นแน่นะครับ
อ๋อ กระรอกกิ๋นแน่
นี่บ่เยอะเลย
โอ้
เห็นไหม
ตั๋วน้อยๆ อยู่ตรงไหนล่ะฮะ
ครับ
เดี๋ยว
มันเป๋นเฟี้ยงก็ตี้เขากิ๋นกั๋นนั่นนะ
<laughs> นี่นะ เพราะว่ารถด่วนมันจะเก็บไว้กิ๋นนะเจ้า อ้ายเปิ้นบอกว่ามันจะใจ๊เป๋นอาหาร อาหารของมันในช่วงตี้มันบ่มีฝนนะอ้ายเนาะ
ครับ แม่นครับ
เนี่ยฮะ โอ้โห
มันจะเก็บไว้จ๋นกว่าตี้ว่า
มันจะออก
มันจะมีปีกนี่ไง
อ๋อ เดี๋ยวอ้ายเปิ้นก่ำลังจะเอาออกมาหื้อดูนะเจ้า
เดี๋ยวเอาไปดูข้างหลังดีกว่า
โอเค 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 นี่ได้แล้วนะเจ้า
นี่มันนั่งนี้แหละ
หนอน หนอนคืบคลานออกมาแล้ว ปิดแล้วนะ ปิดแล้ว
ออกมาเต็ม
เฮ้ย นี่มันเริ่มไต่ออกมาแล้วเจ้า
เดี๋ยวเอาไปดูข้างหลัง
ว้าว อื้อหือ อ๋อ
รถด่วน ตั้งแต่เฮาบ่ตันมาตัด ตั้งแต่เขาก็บ่มาลักกั๋นละ
เจ้า นักนะ
ครับ ตัด
ค่ะ
ไม้ตั๋วเก่าก็ไม่ให้ เนี่ย น้ำ
อ๋อ น้ำมันจะพุ่งออกมานะฮะ มันเป๋นมีกู้ต้นก่อเจ้า
เฉพาะตี้มันมีแน่ครับ
อ๋อ เฉพาะตี้มีแน่
ถ้าตางใดมีแน่แล้วไม้เล่มนั้นจะแทบจะบ่ได้ขายละ เพราะว่ามันจะเสีย แน่
อ๋อ มันจะกิ๋นละค่ะ
ครับ
โอ้ ตัดลงมาแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาลุ้นกั๋นว่ามีกี่ตั๋ว <laughs> เฮาจะฮู้ได้ว่ามันอยู่ตรงข้อไหนอะเจ้า
อ๋อ มันจะอยู่ติดน้ำนะครับ
อ๋อ อยู่ติดน้ำ
แต่ถ้า
อุ้ย กระบอกนี้เยอะมาก กระบอกนี้เยอะมาก เฮ้ย เดี๋ยวเราเก็บใส่ในกระบอกนี้ อันนี้ก็จะออก อันนั้นก็จะเข้า
หนอนไม้ไผ่ค่ะ ของจริงค่ะ ของจริงค่ะ
ตรงนี้เขาก็ขึ้น เมื่อกี้ขึ้นไปนะคะ ขึ้นแล้วก็ได้มาใหม่ อันนี้คือกระบอกหนึ่งนะคะ กระบอกหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เยอะมาก มา เก็บกัน